ไอ้สัตว์เอ้ย กูมาพบเพื่อนกูตายคนแรกไอ้สัตว์
Last player standing.
เฮ้ย
เคนเคนเคน
<laughs> ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงขาสัตว์เอ้ยไม่ได้ยิงนาน เฮ้ยเอาว่ะ
อ่า
โอ้ยเอามีเสือปะจระเข้ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย ได้ไงวะ
หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ไม่มี
วัด2 นัด 44เฮ้ยตานี้กูไม่ไหวแล้วนะ ว้า เป้ามันเล็กมาก วอต
อุ้ย39ไอ้เหี้ย แฟดไปดิ ทีนี้ โอ้โน โอ้โห เอ้า โอ้ยโดนตัวจัดจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining. Last player
อุ้ย
โอ้
standing.
Holy shit
เหี้ยระเบิดอยู่ในดักนี่ด้วยในไซส์ มีตัวอยู่
อุ้ย
มีตัวอยู่ซ้าย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว โปรแน่ๆแม่งเอ้ยไปโดนตัวตะขา แม่งเอ้ย
พี่สาวคิวจอยกูไม่นะ เคนข้างหลังมึงอะ
โอ้โห
Last player standing.
กูโดนรุมกูโดนรุม
Doon naka-Odin lahat.
What
What ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน What the hell
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
เฮ้ยเขาบอกนายทรายบร
โอ้ my goodness มึงเห็นกูพยายามยิงไหม
มึงก็สโคปไปดิเมื่อกี้อะปาล์มนิวยิงอะไรเหรอครับเฮ้ยปาล์มนิวถามว่าโบทคุงยิงอะไรเหรอครับ
เออ
Sleep tight. Seek them out.
เอ้าตายกันหมดแล้วเหรอ
Back hawk out. Blinded.
One enemy remaining.
One down. Get it.
เอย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 
Blocking sight spot.
สวยมากคิวจอยอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
Three.
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
เฉด
เอ้าไอ้เหี้ยมัวแต่มองน้ำไอ้สัส
ผมไปแล้วพี่บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคโอเค
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
มันจะอยู่เอ
One enemy remaining.
สวยอีกตัวหนึ่งอยู่เอตรงที่กูตายอ่ะ
You will not kill my ally!
ชิบหาย
หายแล้ว
Nabuhay pa.
Spike planted. One enemy remaining.
Down.
เย็นเคเย็นเค
เฮ้อ
Alam ba, hindi ace yan.
A.
Ace, ace.
เย็นเค
You should have seen your faces!
ใจเต้นตุบตับเลยที่เมื่อกี้กูนึกว่ามันจะเงยขึ้นมาดองไอ้สัตว์ถ้ามองปุ๊บกูก็ตักเรท
Okay.
เรทมันไม่ดีเรทไม่ดี
Turret out. Enemy spotted. Blocking sight.
โอ้ my goodness ไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน ขวาเลยขวานี่แหละ ขวาอีกตัวหนึ่ง
30 seconds left.
อุ้ย
เฮ้ย
ความเร็วสู้โอดินไม่หรอก
ไอ้
เฮ้ย มัมบอกว่าสู้ๆครับเดี๋ยวก็ยิงโดนเอาว่าให้สายให้กำลังใจคนหนึ่งอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
นั่งยิงกันอยู่ตั้งนานจริง
พักหนึ่งอ่ะยิงกันอยู่พักหนึ่งอ่ะเอาไม่ลง แล้วมึงจะรีบตั้งอันติไปไหนเพื่อนเอ้ย เหี้ยเหรอเอาแล้วทำไมกูตายอ่ะ
มันอยู่ข้างล่าง
ไอ้สัตว์เอ้ย กูมาพบเพื่อนกูตายคนแรกไอ้สัส
Last player standing.
เฮ้ย
เคนเคนเคน
<laughs> ไอ้เหี้ย หนักแล้ว หนักแล้วแต่ละคน คุยเหอะเวลาตั้งเยอะยิงไม่โดน
มันหันหลังให้ด้วยมันหันหลังให้ด้วย
มันไม่โดนหัววะไอ้เหี้ยกูยิงไป99เอง ซ้ายมึงไงเพื่อน
Smoke screen. Get out of my way!
ไอ้โบนสโมกอะสโมกปิดเดี๋ยวสโมกปิดอะ
สโมกไปแล้ว อันนึงมาเมาส์หลุดเมาส์หลุดแมปเมาส์หลุดแมป
Blocking sight.
Last player standing.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ สัตว์เอ้ย
อ่า
เอาแม่งเอ้ย
โอ้โหนัดเดียวพอ ตอนนี้กูไม่มีสมาธิละ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยได้แล้วไอ้สัตว์อะ
เฮ้ยสวัสดี โอเคตายเลยกูตายแล้ว มึงไม่ยิงให้เร็วกว่านี้วะกูจะได้ไม่ตาย
เอ้า เอ้า
What the hell ขวางกระสุนอะไร
ทำไม ทำไมมันเหินทำไมกระสุนทำไมเมาส์มันเหินไปข้างบน
Seek them out. Yikes. Hawk out. Found one. Blinded. Found one. Here.
Last player standing.
ยิงยิงยิง
ครับ เอาไฟไปอีก
เฮ้ย ซ้ายซ้าย อ่ะเรียบร้อย
อย่า อย่า ยิงโดนข้อ90ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
Match point.
ไอ้เต้างู
See ya.
เดี๋ยวกูดักไม่ให้มันเข้าแล้วกัน
One enemy remaining.
คิดว่ามันยิงก่อนกูนะ
เล่นอะไรดีวะ
เสียงรถเหรอเมื่อกี้รถอะไรอะ <laughs> วุ่นไวเกินรถ
Last player standing.
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายขวาขวา บดบด มานะ
โอ้
อะไรวะน่ะ บดขวา เอ๊ะ บด ยิงไอ้บด กูบอกเลยไฮไลท์กูบอกเลยไฮไลท์ กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยกับแบบเข้าหัวเข้าหัวเลยแบบ สามนัดพอ
เออไม่ใช่วันเดาไปเหี้ย
แสบเลยสัตว์ตีขาตัวเองเมื่อกี้แสบเลยเหี้ย